คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ โดยพรชัย จันทรสุภแสง คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Comtoday นะครับ ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพรชัยนะครับ พี่มิง Comtoday เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อยู่ด้วยกันทุกๆค่ำคืน ไม่ใช่ว่าค่ำคืน ยามรุ่งเช้าดีกว่าเนาะ ของวันจันทร์นะครับ ก็ถือว่าเปิดกันมาปุ๊บแต่เช้านะครับ หลายคนตื่นเช้าหรืออาจจะยังไม่ได้หลับ <laughs> นะฮะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันสำหรับค่ำคืนในช่วงเวลาสบายๆแบบนี้นะครับ เอาละครับ รายการของวันนี้นะครับ พี่มิ้งจะมาแนะนำหรือจะมาเล่าเรื่องของการเช่าคอมได้ไม่ต้องซื้อ Microsoft เล็งเปิด Cloud พี ซี ให้จ่ายรายเดือนเหมือนกับ Netflix นะครับ ก็คือเช่าคอมใช้งานได้นะฮะ ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับ หากใครเคยได้ยินคำว่า Microsoft Azure นะครับ จะรู้ว่ามันเป็นบริการ Cloud จาก Microsoft ซึ่งบริการ Cloud เนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ที่เราคุ้นชินกันก็อาจจะเป็นแบบฝากไฟล์บน Cloud ใช่ไหม แต่รูปแบบ Cloud ที่ยังฮิตๆกันก็ยังมีอีกหลายแบบไม่ว่าจะเป็น Virtual Desktop Infrastructure หรือว่า วี ดี เอ่อ วี ดี ไอ หรือว่า Desktop as a Service นะฮะ ดี เอ เอ เอส นะฮะ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นคอมพิวเตอร์เสมือนบนระบบ Cloud ที่ให้เราเข้าไปใช้งาน Desktop หรือว่าแอปพลิเคชันที่ต้องการได้ทันทีนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็รองรับการใช้งานจากทุกๆที่นะครับ นั่นแปลว่าเราอาจจะมีแค่จอและก็เน็ตก็สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์แรงๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับ จะว่าไปดูแล้วไอเดียนี้ก็เจ๋งดีนะ แต่ที่ผ่านมานะครับตัว Desktop as a Service เนี่ยจะให้บริการกับองค์กรหรือบริษัทใหญ่ๆเท่านั้น เพราะว่าอะไรล่ะฮะ ก็เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะสูงมากๆ และก็ให้บริการทีละหลายๆเครื่อง ไม่ได้เหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเรา หรือความหมายง่ายๆก็คือว่าเขาจะขาย service ตรงนี้แบบจำนวนเครื่องที่มีขั้นต่ำ ก็คือเครื่องเดียวฉันไม่ขาย อาจจะต้องเป็น ยี่สิบสามสิบ เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาถึงจะขายนะฮะ ก็ <coughs> ตอนนี้มีข่าวว่า Microsoft กำลังจะเปิดให้บริการในส่วนของตัว Desktop as a Service นะครับ แล้วก็ Cloud พี ซี กับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเราๆแล้วนะครับ โดยจะเรียกเก็บเงินเป็นรายเดือนเสมือนกับ Netflix โดยอาจจะมีหลายแพ็กเกจ เช่น สเปคปานกลาง สเปคหนัก สเปคสูงสุด ที่อาจจะเอาไว้ใช้งานแบบหนักๆจริงๆด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ ตัว Cloud พี ซี ของ Microsoft เนี่ย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงจาก Microsoft ที่จากที่เคยเน้นการขาย Windows และ Office แบบกล่องทั่วๆไป แล้วก็รวบรวมไว้เป็น ชื่อ service ใหม่ว่า Microsoft as a Service ไปเลยนะฮะซึ่งตัว Microsoft as a Service เนี่ยจะรวมผลิตภัณฑ์ทั้งหมดให้มีเรียกว่า อะไรเดี๋ยว Ecosystem หรือภาษาไทยก็เรียกระบบนิเวศของผู้ใช้นะฮะให้มันครบทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันนะครับ Microsoft ก็อาจจะค่อนข้างจะครอบคลุมแล้ว คือมี service ตรงนี้ค่อนข้างจะครอบคลุมแล้ว ไม่ว่าจะเป็น โอ เอส หรือว่าระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ ซอฟต์แวร์การทำงานอย่าง Office สามหกห้า แถมตัว Xbox พี ซี Cloud ที่ที่หลายๆคนอย่างพี่มิงจะใช้เขาเรียกว่า OneDrive นะครับ ขาดแค่ตัวฮาร์ดแวร์ที่ Microsoft ก็จะมีให้บริการครบ หรือว่าครอบคลุมมากๆด้วย แต่จะ ให้เขาไปลงแข่ง พี ซี เหมือนจะใหญ่เกินไป ซึ่ง ดูที่ผ่านมาเขา Microsoft ก็พยายามจะผลักดันตัว Surface นะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะไปไม่ได้ถึงฝากฝันฝั่งฝันได้มากนักนะ พูดง่ายว่า Microsoft อาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับการขายฮาร์ดแวร์ก็เป็นได้นะฮะ ก็การที่เปิดตัว Data as a Service ตรงนี้ Desktop as a Service ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นคำตอบหรือว่าทางออกที่ Microsoft กำลังเพียรหาทางออกตัวเองก็ได้นะครับ ซึ่งข่าวแว่วๆว่ามันอาจจะมีราคาประมาณ ห้าถึงสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งถ้าราคาประมาณนี้ก็เป็นไปได้ที่ผู้ใช้งานจะหันมาใช้งาน service ตรงนี้เหมือนกับที่คนสนใจใช้ Netflix นะครับ มาที่เรื่องต่อไปครับ โหลดฟรีพื้นหลังในตำนานเอาใจสาวก Microsoft ยังคงเกี่ยวกับ Microsoft นะ หากใครเคยใช้ Office สมัยก่อนนู้นฟังเสียงพี่มิงนานมากนะอาจจะเคยเห็นไอตัวตัวแอนิเมชันที่เป็นคลิปหนีบกระดาษที่คอยแนะนำการใช้งานของโปรแกรม แต่บางคนก็บอกว่ารำคาญจังเด้งมาอยู่นั่นแหละ โดยน้องจะกลับมาเป็นพื้นหลังให้หายคิดถึงใน Microsoft Teams ครับ แฮชแท็กที่โด่งดังบนโซเชียลของประเทศแถบยุโรปตอนนี้ก็คือนะ แฮชแท็ก throwback Thursday ทำให้ Microsoft ใช้โอกาสนี้เปิดตัวชุดภาพผู้ช่วยเหลือใน Windows เวอร์ชันเก่า ซึ่งเราเราคุ้นๆกับมันก็คือ Clippy Mask นะฮะ Clippy Masker มาเป็น background ใหม่ของธีมเพื่อแสดงความเคารพกับช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในอดีตของ Windows หรือความรุ่งเรืองในยุคนั้นนะครับ หาก Clippy มาเป็นฝันร้ายของใครบางคนก็อาจจะดื้อรั้นจนเกินไปถ้าจะพูดแบบนี้ หรือจะกระตือรือร้นจนเกินไปหรือบางครั้งอาจจะไม่ค่อยช่วยอะไรก็ตามนะหลายคนบอกมันมันแบบมันดูล้นๆไปหน่อย แต่ถึงกระนั้น Microsoft ก็ถือว่า Clippy เนี่ยเป็นผู้ช่วยเสมือนจริงตัวที่ล้ำหน้าสุดในยุคนั้นนะครับ แต่หากใครคิดว่า Microsoft จะนำ Clippy ตัวนี้มาใช้ใน Microsoft สามหกห้า หรือเปล่า อันนี้ Microsoft ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ไม่แน่นอน มันจะกลับมาเป็นแค่พื้นหลังของ Teams หรือ Microsoft Teams ที่เราใช้ในการประชุมนะฮะ หลายคน Microsoft Teams อะไรมันก็เหมือน Zoom อะที่เขาใช้ใช้กันแต่ว่า Microsoft Teams เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรบางอย่างที่ให้กับตัว Microsoft Office ได้ดีกว่า รวมถึง เห็นเขาว่ากันนะ อันนี้พี่มิงไม่แน่ใจว่า เวลาหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะยึดว่าอันนี้คือการประชุมแบบออนไลน์จริงๆเนี่ยต้องใช้ Microsoft Teams เพราะว่า Zoom เนี่ยทางทางหน่วยงานราชการเขายังไม่รองรับ อันนี้เป็นข่าวที่ก็ว่ากันมา ส่วนเป็นจริงขนาดไหนพี่มิงตอบไม่ได้นะ เห็นเขาว่าว่ากันมา นอกจากนี้นะครับยังมีbackground อื่นๆที่ Microsoft ดึงกลับมาให้ชวนหายคิดถึงอีกเหมือนเคย อย่างเช่น Solitaire Blitz Punch โดย Microsoft Solitaire นั้นมีอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และแถบทุกคนแถบทุกคนที่ใช้ Windows สมัยนั้นนะแทบทุกคนที่ใช้เรียกว่าแทบทุกคนที่ใช้ Windows สมัยนั้นนะน่าจะเคยเล่นเกม Solitaire นะ พี่มิงจำได้ว่าสมัยเป็นเป็นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์สมัยนู้นเลยนะ เมื่อสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ย หนึ่งในเรื่องที่ต้องสอนคนเรียนคอมพิวเตอร์เบื้องต้นก็คือต้องสอนหัดเล่นเกม Solitaire นะให้ทุกคนต้องหัดเล่นเพราะว่ามันเป็นเกมที่สนุกมากกับอีกหนึ่งเกมคือ Minesweeper พี่มีชอบมากเลยนะ ตอน Windows สามจุดหนึ่ง อ่ะที่เราลากไพ่เปิดไปเปิดมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอสอนผู้เรียนทุกคนเนี่ยทุกคนต้องชอบนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
YouTube นะครับ เอาด้วยเริ่มทดสอบ Shorts เปิดรับวิดีโอสั้นดูผ่านแอปนะครับ ต้านกระแสไม่อยู่จริงๆ ในที่สุด YouTube ก็เปิดฟังก์ชัน YouTube Short นะครับ ให้คนไทยได้ทดลองใช้งานวิดีโอสั้นในเวอร์ชันทดสอบบนมือถือกับผู้ใช้งานใน หนึ่งร้อย ประเทศ รวมถึงไทย ซึ่งบางคนก็เริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ ฟีเจอร์ใหม่นี้นะครับ เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนาหูว่าแพลตฟอร์มวิดีโอยาวเบอร์หนึ่งกำลังลอกเลียนแบบวิดีโอสั้นมาแรงอย่าง TikTok ของจีนหรือเปล่า YouTube Short นะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ให้ทุกคนได้สร้างวิดีโอได้ง่ายๆ และเปิดให้ผู้ใช้สามารถนำเสียงและวิดีโอจากทั่วโลกที่อยู่บน YouTube แล้วก็เอาไปใส่ลูกเล่นลงไปทำคอนเทนต์ของตนเองได้นะครับ โดยสามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาเยอะเลยนะฮะ คือ YouTube เนี่ยเขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ เช่น เพิ่มข้อความแทรกลงไปในวิดีโอได้นะครับ เพิ่มคำบรรยายลงในคลิป Short Short ได้นะฮะ บันทึกวิดีโอได้นานสูงสุดถึง หกสิบ วินาที หรือจะเป็นการเพิ่มคลิปจากแกลเลอรี่ในโทรศัพท์เข้าไปในคลิปได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้ฟิลเตอร์และเอฟเฟกต์พื้นฐานเพื่อให้วิดีโอมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะ เพราะว่าสมัยที่มี YouTube YouTube มันก็เป็นแค่ channel ในการ ในการชมเนาะแต่พอวันหนึ่งมีมียูเอ่อเขาเรียก TikTok หรือมีหลาย ๆ ตัวอย่าง ไอ จี เนี่ยต้องต้องยอมรับว่า ไอ จี เนี่ยมันเป็นอะไรที่เริ่มต้นที่ทำให้การสร้างทำภาพถ่ายภาพมันง่ายขึ้น ซึ่ง TikTok ก็เช่นกันมันช่วยทำให้การสร้างวิดีโอเนี่ยคนคนสร้างวิดีโอคลิปไม่จำเป็นต้องมีความรู้ในเรื่องของการตัดต่อ หรือจำเป็นต้องมีซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันดีๆ อยู่ในเครื่อง ก็คือมีแค่ TikTok คุณก็สามารถที่จะทำวิดีโอสั้นๆ เพราะว่าเขาให้เครื่องมือให้ เอฟเฟกต์มาเพียบพร้อมจริงๆนะครับ หากใครเคยดู YouTube Short อยู่ก็สามารถค้นหาเพลงฉบับเต็ม เปิดชมมิวสิกวิดีโอหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับศิลปินได้ด้วยก็คือ YouTube พยายามจะดึงดึงความสามารถของบริษัทในเครืออย่าง Google เนี่ยที่เป็นพี่น้องกันเนี่ยนะเอามาใช้เพราะว่ามันมีข้อมูลที่เก็บอยู่ใน Database ของเขาเยอะมาก เพราะฉะนั้นการดึงมาก็จะช่วยทำให้สีสันของของ short video ตรงนี้ไปสู้กับ TikTok ได้นะครับ ต้องยอมรับว่ากระแสความนิยมวิดีโอสั้นความยาวไม่เกิน หนึ่ง นาที และเปิดให้แชร์ได้ง่ายกำลังเป็นเทรนด์โซเชียลที่ส่งให้ TikTok เติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ โดยเจ้า YouTube Short อนุญาตให้ผู้ใช้บันทึกวิดีโอที่มีความยาวสูงสุด หกสิบ วินาที ขณะที่ TikTok ออกมาประกาศว่ากำลังขยายความสูงเอ่อความยาวสูงสุดของแต่ละคลิปจาก หกสิบ วิเป็น สาม นาที สัญญาณนี้กำลังบอกอะไรอะไรฮะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อ YouTube กำลังจะมาแทรกหรือกินพื้นที่ของ TikTok TikTok ก็กินกลับเหมือนกัน <laughs> นะสำหรับในช่วงทดลองนะฮะ YouTube ยังไม่ได้แทรกโฆษณาแต่ได้เตรียมการสำหรับอนาคตเอาไว้ โดยตอนเปิดตัว Short YouTube ได้ตั้งกองทุน YouTube Short Fund ซึ่งสัญญาว่าจะแบ่งรายได้ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ให้กับผู้สร้างคลิปสั้นที่มีส่วนร่วมมากที่สุดด้วยนะ เอาเงินมาล่อกันอีกนิดหนึ่ง
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
เผยฟีเจอร์เด็ดนะครับ Android สิบสอง โหลดเกมยังไม่เสร็จก็เปิดเล่นก่อนได้นะครับ ในช่วงนี้เองนะครับ Google ได้เปิดให้ทดลองหรือทดสอบใช้งาน Android สิบสอง Beta กันแล้วนะครับ ใครที่มีสมาร์ทโฟน Pixel ในมือก็ไปลองกันได้ ล่าสุดนะครับ Google ได้เผยฟีเจอร์ใหม่ของ Android สิบสอง อย่าง Play as you เอ่อ as you download หรือว่าโหลดเกมจาก Google Play ยังไม่เสร็จก็เปิดเล่นก่อนได้นะครับ ไม่ต้องรอให้เบื่อหรือนั่งรอจนเบื่ออีกต่อไปแน่นอนนะครับ หลายคนก็คงมีคำถามว่าโหลดไม่เสร็จแล้วจะเล่นก่อนได้ยังไง คำตอบก็คือหากต้องการเล่นเกมก่อนโหลดเสร็จนั้น ตัวเกมก็จะโหลดเอาเฉพาะข้อมูลที่เป็น Engine ที่ใช้ ยู ไอ บางส่วน หรือข้อมูลเกมที่จำเป็นมาก่อน เพื่อให้สามารถเข้าสู่หน้า gameplay ได้ไวนั่นเองนะครับ อารมณ์ก็เหมือนกับโหลดเกมแบบ demo ให้เล่นฆ่าเวลาไปก่อน จนตัวเกมโหลด แล้วก็ติดตั้งเสร็จสิ้นในที่สุดก็ค่อยเล่นเกมเวอร์ชันเต็มนะครับ ทั้งนี้นะครับ Google ได้ใช้หรือได้โชว์ทดสอบมาเป็นไฟล์ จิฟ นะฮะ โหลดเกมตัวนี้ที่ชื่อว่าเท้ากริด บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ ไปได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถกดเข้าไปเล่นก่อนได้ แต่จุดนี้ก็เชื่อว่า Google อาจต้องได้รับความร่วมมือจากนักพัฒนาเกมด้วยเช่นกัน ที่ผ่านมานะครับ มีสถิติว่าคนส่วนใหญ่จะเลิกเล่นเกมไปเลย หากต้องรอโหลดคลิปหรือติดตั้งเกมนานเกินไป เป็นเหตุให้ Google ถึงกับต้องพัฒนาฟีเจอร์นี้ขึ้นมาก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ มาฟีเจอร์เหมือนกันนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Privacy Sandbox ใน Google Chrome นะฮะ ปิดได้ไม่ให้ใครติดตามนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ Privacy Sandbox นะครับ กระบะทรายความเป็นส่วนตัวใน Google Chrome หากใครที่เข้าไปที่การติดตั้งความปลอดภัยใน Google Chrome ตอนนี้นะครับ อาจสังเกตเห็นว่า Privacy Sandbox ฟีเจอร์ใหม่เริ่มทดสอบให้ใช้ใน Chrome เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ซึ่งออกมาตอบโจทย์คนที่ชอบท่องเว็บไปในโหมดไม่ระบุตัวตน โฆษณาที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดทำให้ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากนะครับ ไม่ไปเข้าเว็บแบบไม่เปิดเผยตัวตนกันมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อการโฆษณาก็คือไม่ล็อกอินพูดง่ายๆ แล้วก็เข้าเว็บเลย ซึ่งตรงนี้มันมีผลกับพวกโฆษณา อีคอมเมิร์ซ เพราะว่าไม่สามารถใช้คุกกี้ในการติดตามได้อย่างที่ผ่านมาทำให้ Google ตัดสินใจแก้เกมโดยการทดสอบเทคโนโลยีใหม่เพื่อใช้แทนคุกกี้ ฟีเจอร์ใหม่ตัวนี้ก็คือ เอ่อ Federated Learning of Cohort นะหรือ เอฟ แอล โอ ซี ที่ Google ใช้ช่วยรักษาความเป็นส่วนตัวผู้ใช้โดยเลือกปิดการติดตามได้ โดยผู้ใช้จะมีรหัส เอฟ โอ แอล ซี ที่ไม่ซ้ำกันทำให้ ไอ ดี ของคุณไม่ระบุตัวตนในทางเทคนิค แต่ยังคงถูกจัดกลุ่มกับผู้ใช้รายอื่นที่มีประวัติอินเทอร์เน็ตที่คล้ายกันแทนนะครับ Privacy Sandbox นะครับไม่ได้มาช่วยแค่ปิดกั้นการสร้างรายได้แพลตฟอร์ม เพราะว่า Google มีแนวโน้มจะหันไปขายข้อมูลความสนใจแบบกลุ่มให้กับผู้ลงโฆษณาแทน ตอนนี้ผู้ใช้ Chrome อย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบ Privacy Sandbox ซึ่งการทดสอบนี้มีแนวโน้มจะขยายมากขึ้นในอนาคต และอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณได้ลงทะเบียนในการติดตามรูปแบบใหม่นี้โดยไม่รู้ตัวนะครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกไปให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ต้องยอมรับนะครับว่าศึกทัวร์อวกาศตอนนี้มันเริ่มแล้วนะครับ Virgin Galactic นะฮะส่งคนไปเที่ยวอวกาศได้เป็นเจ้าแรกนะครับ Virgin Galactic นะครับประกาศความสำเร็จหลังสามารถนำยาน Unity ส่งคนไปเที่ยวอวกาศสำเร็จเป็นรายแรก ตัดหน้า Blue Origin ของ Jeff Bezos ผู้ก่อตั้ง Amazon ที่เตรียมจะส่งคนไปเที่ยวอวกาศเอ่ออวกาศเหมือนกันในอีก เก้า วันข้างหน้า ด้าน Elon Musk นะครับประกาศซื้อตั๋วเรียบร้อย Virgin Galactic นะครับเป็นบริษัทให้บริการท่องเที่ยวอวกาศในสหรัฐ ก่อตั้งโดยริชาร์ด แบรนสัน มหาเศรษฐีชาวอังกฤษวัย เจ็ดสิบ ปี ซึ่งไม่นานมานี้นะครับทางบริษัทได้ส่งพนักงานของ Virgin Galactic นะฮะ Galactic นะฮะจำนวน ห้า คน รวมไปถึงตัวริชาร์ดเองด้วยขึ้นยานอวกาศ Unity ที่พัฒนามากว่า สิบห้า ปี ฟังดีๆนะฮะ สิบห้า ปี จนในที่สุดก็สามารถพาคนไปทัวร์เที่ยวบินอวกาศสั้นๆ สัมผัสกับสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงของจริงได้เกือบ ห้า นาทีณบริเวณขอบอวกาศที่ระดับสูงกว่า แปดสิบ กิโลเมตรจากพื้นโลก และยังลงสู่พื้นโลกได้อย่างปลอดภัยหลังประสบความสำเร็จนะฮะทาง Virgin ก็เตรียมเปิดให้คนทั่วไปสามารถมาร่วมท่องเที่ยวอวกาศได้ในช่วงต้นปีหน้าเลยนะครับ พร้อมตั้งเป้าให้มีเที่ยวบินมากถึง สี่ร้อย เที่ยวต่อปี โดยแต่ละปีโดยแต่ละเที่ยวบินนะครับจะรองรับผู้โดยสารสูงสุด หก คนและนักบิน สอง คนออกเดินทางและลงจอดที่ฐาน Spaceport อเมริกาในนิวเม็กซิโกนะฮะมาดูราคาบ้าง ราคาตั๋วอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณคูณดีๆสิ ประมาณ แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง ล้านบาท ไอ้ยะ <laughs> จะไปดีไหมเนี่ย ก็เอาเป็นว่าใครมีตังก็ไปเที่ยวแล้วกันนะครับ เอ็ม ไอ ที โชว์ไอเดียเจ๋งสร้างหุ่นยนต์ช่วยแต่งตัวคอยช่วยเหลือผู้พิการนะครับ การแต่งตัวทุกเช้าเป็นงานประจำที่พวกเราสามารถแล้วก็ทำเองได้ พูดพูดง่ายๆว่าคนส่วนใหญ่ทำได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับผู้พิการทางร่างกาย การแต่งตัวอาจจะซับซ้อนหรืออาจต้องได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น พวกเขาถึงจะได้ใช้ชีวิตปกติ แต่ปัญหานี้จะหมดไปด้วยหุ่นยนต์แต่งตัวที่พัฒนาโดยสถาบัน เอ็ม ไอ ที นะครับ ซี เอส เอ ไอ แอล นะฮะ ห้องปฏิบัติการของ เอ็ม ไอ ที ที่เน้นออกแบบเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงชีวิตประจำวันของมนุษย์ให้ดีขึ้น ได้มีการออกแบบหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาโดยก่อนหน้านี้นะครับ ได้เคยออกแบบหุ่นยนต์ต่อสู้โควิด เปิดเผยครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว สามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยแสง ยู วี ซี โดยเดินเข้าไปฆ่าเชื้อผ่านเส้นทางที่กำหนดไว้แล้วนะครับ แม้ว่าการวิจัยล่าสุดขององค์กรนี้จะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด แต่มันก็มีประโยชน์กับผู้พิการในวงกว้างทีเดียว ซึ่งจะช่วยให้เราให้พวกเขาไม่ใช่ให้เรา สามารถใช้ชีวิตที่สะดวกขึ้น แล้วก็อาจจะทำอย่างอื่นๆได้ อย่างเช่น นอกจาก การแต่งตัวอาจจะทำอย่างอื่นได้นะฮะ ดูๆไปแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่ามันฟุ่มเฟือยหรือเปล่า ถึงกับต้องมีหุ่นยนต์ช่วยแต่งตัว รบกวนคนในบ้านแป๊บเดียวก็ได้ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าผู้พิการไม่สะดวกจะให้ใครมาช่วยทุกครั้ง ซึ่งการมีหุ่นยนต์ก็อาจจะแพงก็จริง แต่ก็จะช่วยทำให้เขาสบายใจขึ้น เพราะว่ามีคนที่ดูแลเขาตลอดเวลาอย่างแน่นอนครับ
คลิกเดียว รู้เรื่องคอม รายการ Comtoday นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศสมัยใหม่ คลิกใจให้มาตรงกันที่วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
มาใหม่อีกแล้วนะ มาใหม่อีกแล้วกับ Apple ซุ่มทำแกดเจิตวัดอุณหภูมิด้วย iPhone นะครับ Apple เริ่มหันมาจริงจังกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น ล่าสุดนะครับทาง Apple ก็เตรียมเพิ่มฟีเจอร์บนแอปสุขภาพใน iPhone ให้ดียิ่งขึ้น ด้วยการจดสิทธิบัตรอุปกรณ์วัดอุณหภูมิในร่างกายให้เข้าถึงได้ง่าย อุปกรณ์ที่ Apple กำลังพัฒนาอยู่นี้นะครับ ไม่ได้ติดมากับ iPhone แต่จะเป็นอุปกรณ์เสริมขนาดพกพาที่มาเอาติดกับตัวกล้องเพื่อให้ผู้ใช้วัดอุณหภูมิตัว เองผ่านกล้อง iPhone ช่วยทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายได้ง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็น เอ่อ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องสแกนอุณหภูมิ เพราะว่ามันเกะกะแล้วก็พกพาลำบากนะ เหมือนวันก่อนน้องที่ออฟฟิศจะไปฉีดวัคซีนก็อยากมีตัววัดอุณหภูมิพี่มิ้งก็เลยให้ยืมตัวสแกนอุณหภูมิที่หน้าผากเนี่ยซื้อมาตั้งหลายพันตอนนั้นตอนที่คุณพ่อพี่มิ้งเสียเมื่อปีก่อนนู้นเนี่ยก็ซื้อไว้ตอนตอนคนมา มา มา มางานศพอะเวลาจะเข้าศาลาวัดเราก็ใช้ตัวนี้วัดนะฮะก็อันนี้เขากำลังจะทำใน Apple เพิ่มขึ้นมา ฟีเจอร์สุขภาพบนสมาร์ทโฟนได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นในช่วงไวรัสระบาด โดยก่อนหน้านี้นะครับ Apple ได้พัฒนาให้มีฟีเจอร์สุขภาพใหม่ๆบน Apple Watch เช่น การวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ วัดออกซิเจน หรือฟีเจอร์จับเวลา การล้างมือที่ตอบโจทย์ในช่วงไวรัสกำลังระบาด ให้ทุกคนหันมาล้างมือเพื่อเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ขณะที่ Google ก็เริ่มพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆออกมาเพื่อตอบโจทย์สายสุขภาพ เช่น พาสปอร์ตการฉีดวัคซีนบนสมาร์ทโฟน Android เชื่อว่า เชื่อว่า ในอนาคตเราจะได้เห็นการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์สุขภาพมากขึ้นนะครับ ปิดท้ายกับเรื่องสั้นๆกับ สาม เทคนิคบล็อกโฆษณาบน YouTube ที่โพสต์ขึ้นไปก็มีกระแสดีทีเดียวใน Facebook ของ Tech Hub นะฮะ บอกว่าหากใครอยู่ในยุคที่ YouTube ยังไม่มีโฆษณาจะรู้ว่ามันเจ๋งขนาดไหน แต่มันก็ ดีทีเดียวนะในยุคนั้นแล้วมันก็ไม่น่าเบื่อ แต่ปัจจุบันเมื่อคนใช้งานมากขึ้นแน่นอนโฆษณาก็ต้องตามมาจนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ Tech Hub มี สาม เทคนิคง่ายๆแนะนำมาช่วยป้องกันโฆษณา YouTube โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว หนึ่ง ถ้าเป็น Firefox ก็ Ad Block นะก็คือเพิ่มเพิ่มไอตัว สคริปต์ที่เป็น Ad Block ได้ถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า Firefox เนี่ยมันจะไม่อ่านสคริปต์การทำงานของ Google ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้โฆษณาจะไม่ขึ้น แต่ก็ไม่ครอบคลุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะชื่อไฟไฟ Firefox นะไม่ใช่ Firefox Google Chrome แล้วก็ AdBlocks นะบล็อกได้ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะป้องกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า YouTube เป็นของ Google ก็ไปลงตัว ปลั๊กอิน เพิ่มนะฮะมันจะเป็นปลั๊กอินในการลงของ Firefox กับ Google Chrome ส่วนอีกตัวหนึ่ง Brave Browser ล็อกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนกับ Firefox เลย เพราะว่าเพราะว่า Brave เนี่ยมันทำทำตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้บล็อก <laughs> บล็อกโฆษณา YouTube โดยเฉพาะนะ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่อยากเจอโฆษณาก็ไปโหลดเบราว์เซอร์ที่ไม่ใช่ Chrome มาใช้ซะ <laughs> จบง่ายมากนะฮะ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้เวลาของวันนี้จบลงแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกับพี่มิ้งใหม่ week หน้านะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักยังไง อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ สวมแมสทุกครั้งที่พบปะผู้คนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตัวด้วยเจลแอลกอฮอล์สำหรับการทำความสะอาดมืออยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่พยายามไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนอยู่หนาแน่นนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้ สวัสดีครับ
รายการ Comtoday สนับสนุนรายการโดย บริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม